สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม หนีทงให้ทุ่งนาอีกแล้วครับ วันนี้ เซฟไซก็มาครับผม มาหาหลาดหนูโอ้พอเห็นแล้วไฟเจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ยน่ารักอีกแล้วครับผม โอ้สูตรใดนี่เซฟ หนูตายน้ำบ่นี่
เนี่ยเหรอ
<laughs> หัวคือมุนเด้อสันฝีมือไผนี่
รอพุ่มครับ
โอ้บีบาวภูมิเมื่อคืนเราได้สี่ตัวเด้อครับเมื่อคืนนี่ สุดยอด อยู่ป่าเก่าเหมือนเดิมครับ เพิ่นสังหารไปแล้วสี่ตัวนี่ตัวที่หาครับ โอ้ปลาเดียวกันบ่ได้นี่ เสียบบ่เห็นบ่ โอ้ เห็นกล่องเขาผู้เดียวผู้หนึ่งสูงเนาะผู้หนึ่งต่ำ <laughs> นะครับเถียงเก่าเวลาเก่าเวลาเดิมแล้วครับ ลมด้วยครับมื้อนี้ ลมแห้งขนาด โอ้สูตรเพิ่น เพิ่นสิ เผาขนร่นขน แช่น้ำก่อนครับ ผมก็ได้ป่าอยู่เด้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม ไปยามแล้วครับผมช่วงมันเว้นบ่ถือก็ซื้อ แต่ว่าย่ำรอบ รอบค่ำรอบ อีกชั่วโมงหนึ่งแหละครับผมไปยามมาเมื่อกี้นี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม เดี๋ยวสิว่าหามาโม้ครับผม เงียกิ้งหรีดนะครับ ยามมาแล้ว ได้การอยู่ นี่ผมมาขังไว้อยู่พี่ เป่าภูมิเราก็มาสูบน้ำใส่ปลาอ้อยใส่เขาคือเก่าแหละครับโอ้ใส่อ้อย ดีในถุงแยงครับ โอ้ยอีปูก็มีโอ้ นั่นเลยครับ ได้สามตัวครับผม ปลาช่อน เฮ้ยตัวใหญ่วอคุณนะ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ตัวที่สอง นี่ตัวน้อย นี่ครับเนี่ยจิ้งหรีดนะครับนี่ ปลาสามตัวครับผม นั่น วันสิบได้ยักตัว พยายามรอบนี่ห้อย ได้การอยู่ครับ ลมพักแต่ครับมือนี่ ลมลม
กูฟังเสียงงูผมอุ่น
มันลมเลยบ่ รู้จักว่าหนูกัดอ้อยบ่ก็อ้อยเนาะ เอาพูดมาได้กัดอ้อยเด่นแม่นบ่ เขาของเขาแล้ว โอ้ลุกเอาครับผม โอ้ ใครดอกฟืนเท่าหลายอยู่ โอ้เสียมันยิ่งไกลๆเนี่ยเพิ่นหัว หัวหมุนเลยว่ะ นี่ครับลกถอนเอาครับผม สูตรเซฟมันคืนผมเผาเอาขึ้น โอ้ เฮ็ดฝีมือแต่ว่าเซฟ ต้องให้เซฟ โอ้ เนี่ยครับเป็น ลกขนเอาบ่ได้เผาคือผมเด้ โอ้ได้การแต่ว่า หนังบ่ออกเลยครับ นั่น จอดเลยโอ้ใส่นั่น พันไปน้ำโตนั่นแหละ หนูกินอ้อยนะครับ ใส่บ่ถิ่มเลยถิ่มจะใส่แกน แล้วมีคนมักอยู่เด้ กินตั้งแต่ใส่แกนนะเว้ย เด็ดเอายำบวมบวมบวมอยู่นะ เดี๋ยว อ่า ยอดบ่ครับ ใส่ขาวพลนเลยเนาะ เออเนี่ยจิ้งหรีดผม คืนผมบริลวกคนครับผมเผาเลย การอีกแล้ว ครับปีงครับผม เอาให้พิเศษสำหรับเจ้าเลย หาง บุ้ยได้การครับผม ต้องดังเป็นท่านไว้พร้อม มือไม้จึงอ้อมหมดเลยครับ หนู มือนี้ปิ้งกัน เยี่ยม กับแก้มคือ หนังหนึ่งหนึ่งหนังแหละครับคือคือขาจอก ง่วนแหละครับ นะครับ กับแก้มกับแจว บางเบี้ยนผมก็กินอันนี้ละหิวเข่า
มือวันหยังวะ
วันพฤหัส โอ้กับแก้มบริการนะครับ เหนียวนุ่ม อ้าวใช้การนะครับเมนูกับแกล้มได้ดีเลย อืมแซ่บปันซื้อมาหลายเลย
ก้อย
อืมพุ่มกับปลากล้วยน่ะ ก้อยใส่ตีขมๆครับผม อีก มือสองสามมือได้พักแล้วครับเราติดฉีดวัคซีน เข็มสองครับ ไฟเซอร์ เข็มที่สอง หรือได้พักแต่ว่าที่นี่อื่นมาฮื้ออีกละ <coughs> โอ้ยได้การครับอีกแล้วครับผมมือ นะ คุณครับทานเป็นยังไงครับรายการนี้ดีวะ โอ้หนังกรอบๆเลยครับ นี่ รายการเลยทาน ใหม่ยูค่าครับผม
ซื้อยังว่าบ่ได้กล่องเขา
โอ้เองได้ละพุบบ่าวพุ่มมือนี่
แล้วได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวกำลังปิ้งนี่แหละครับ เมื่อคืนนี่นะเพิ่นได้สี่ตัวรอบดึกได้อีกตัวหนึงเนาะครับ คักคักคักจุปลาเกา
อยากตื่นแล้วมั้ง
นี่ครับกับแกล้ม
อยากตื่นจังหน่อย
หนัง
แต่ว่าอยู่ใน
งัว
จังเงินหนึ่งอะไร
พ้องไปซุมื้อ
ใช่อัน
โอ้ยหนูบ่แซ่บดอก
มึงยังไม่ไปหรอให้นะ
หึ
หนูบ่
ไม่ให้นะ
หนูบ่แซ่บดอกทางพุ่น
ไม่น่าหก
หยัง
มันจะมีหนทางยางเข้าไปเลย ซื้อกล่องเขาละ ไปน้ำขางน้องซาน ทางลงไป ทางทางไปก่อน กล่องเขาอันมันจะมีกล่องเขาสามกล่องข้างในในหน้า ก็ติดปลาอ่อย
แนวกินแซ่บอีกแล้วครับผมมื้อนี้
หึ เห็นอยู่อืม ได้ปลาไหวเวน
ในการอยู่ ขีดเนี้ยบ่าวพุ่มมันมือที่สองเลยครับ
ไปรออีกรอบอยู่ก่อนเมียจะทุ่มหรอสามทุ่มบ่ หรือห้าทุ่ม
มีสี่ครัวหรอวะ
มันบ่ โอ้ได้การตัวนี้
การอยู่
วันตัวใหญ่อยู่ด้วยเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
ตัวใหญ่อยู่ บักหำมันบ่
อืม
ไข่คือว่าเป็นแต่สูบแค่นี้ไข่
มันเป็นหลีอยู่เนี่ยท่าน
ไม่อ่อยว่ะ
อืม
อยู่ อยู่เสียงไอขึ้นไหม จอดเด้
เอกลักษณ์คุณเนาะ
แฮวแฮว
มาเซฟมาแม่ แจ่วกับ กรอบกรอบครับ มันเขาสิเนี่ย
อืม
อืมอืมแบบนั้น หลายอยู่
กินน้ำเลย
หอมกรอบ
ก็เกินมา อยู่เฮียงบ่
โอ้ครับ พอดีเว้ยสุกดีเว้ย
อืมแก้ว
<laughs> เครื่องคั่วไว้มานำ
ถ้ามันมาเก่งใจหมู่ก็กินไปแล้ว <laughs>
<laughs> โอ้ ได้การก็ตัวขึ้นนี่ครับผม ได้ตัวแซ่บเลย วันนี้พอดีครับ
บ่อันว่าตัวเมื่อคืนนี่ว่ามันแม่ม่านบ่แม่นเด้
นึกอ้วนเลย
อ้วนซื่อ
โอ้โหพ่อบีบฮัด หลวงในท้องมัน
เพิ่นเฮ็ดหยังบ่จัดตอนนั้นตอนของเฮ็ดเพิ่นสิหมกคือ
เลย
อืม
อ้าว
มุกมันด้วยกัน
หมกเป็นตอนไม่ใช่ เลยฝากเด้
ให้สมตอนมา
หมกไหม
อืม
มันพักมันมดลงตลาด
ใส่ขมอมน้ำครับ
ส่วนมากเลยกล้วย
อ้อยเด้อ
บ่
มันเต่า
อืม
ใส่เข้าไปในหันมาเห็นอยู่ว่าสมองมันกล่องนั่น ช่องที่สอง
อืม อร่อยไหมใส่มั้ย
ใส่เข้าไปบ่ได้กูสู้กูสู้ไปว่ะ วานนกผมมันแล้วมันไป เอ็นเข้าไปในป่าอ้อยเฮาพอวิดหัวเฮาแล้ว กลมกูสู้กูสู้เลยแหล้ว
มีห้องใจบ่วงมัน
โอเคสีคือ โอ้เจ้าคือเอาเขาข่อยมาเล่นได้ปะ
ลอง ยื่น ทางเชียงยืนเนาะขอนแก่น นี่จะโฟมนะน้ำปลาเขาน้ำปลาน้ำพันแท้น้ำมันนะแล้วไม้บวง
เขาไม้ว่ะ
บ้านเขาไปประเทศอีหยังเหรอประดับ ไม้บวง
หลายครับ
หลายครับขาวฟ้าอยู่
ข้างบ้านเมียมันรุด
มันก็เอาเขาก็หลง
ไม่หรอก
เขาก็อุ่นไหม
นะยังว่า บริบือพวกสารคามผมแม่บ้านยังไงข้างไปแม่
เขาบอก
บ้านเมียมันรุดเว้ยมาใส่ดิ ว่าบ่แต่เป็นมันตกว่าคือกันมาบ่ต้องใช้หลายต้องกิน เอาลังเว้ย ให้การแล้ว
หนูมาแสบอึ้ง
เออหนูนาเหียนไหม
ข้างห้องเหรอ อืม
หนูขาวเว้ย
โอ้ย
หนูพูดกันตัวใหญ่เลยล่ะ
ว่าสิไปบ้านครูชิมอยู่บ้านเมียเพิ่น
อืมเงี้ยอันบ้านเจียงกวง ไปว่าด้วยกันนี่ล่ะ
ว่าเขาบ่วงมาช่วยอะไรครับ
หนูตัว โอ้ยเป็นเจียงเลยแจ๊ เป็นจะไฟซอดเลย
เอาอย่าง
เขาปล่อยไฟได้ยามคืนคันบ่ปล่อยหนูแตกเบิดเด้
โอ้
หลายครับปานนั้นไป
เฮ้ยมันใส่น้ำแกงเนี่ยล้างไอ้ล้างนั่นว่ะ
มันบ่แม่น
ยามสองรอบนี่
มันอันตรายนะ
ล้างไอ้ตัว
เพราะว่ามันอันตราย
อืม
ย่านไฟช็อต เขาปล่อยไฟยามคืน
เออ
เขาว่าหมอกลงเขาก็เริ่มปล่อยนะ
อืม บ่าวภูมิบ้านแก้วหน่อยซ้ำเนี่ยบ่ <laughs> กินได้เบิดแล้วนะครับ คุย
บอกให้เฮียนจำไม่อยากจำจำคุยกินเบิดซะ อืม โอ้ย เสียดายจะแก้วบ่มีเหมือน
อืมเกลียมาก
เกียอยู่มุมเขาแล้วถุงเขาอืม มื้อนี้เซฟเพิ่นคือว่า จี้เขาวะ
กินไปแล้ว
บ่
อืม
ไปพักผ่อนได้มึง แกงานบุญ ไป ไปนอนด้วยตึกมือเนาะ ไปงู
โอ้ยช่วงล่าหนูเนาะเมื่อเดือนก็แจ้งเลย
จักขอยว่านอนไปเว้นก็ ไม่นอนเว้นที่สุดสี่ทุ่ม นอนเว้นครับเอ้ย
อืม
พอสี่ทุ่มเขานอนเขาเลยเนอะสาวผู้เก่าไหม
เบิ่งหนังอยู่
อืม
ขึ้นอยู่หกทุ่มนะโอ้ย
คือของกลุ่มแล้วของหอดเยี่ยม
อืมแล้วกลุ่มนี้อร่อย สี่สอง เกิดขึ้นเมื่อ เรียกว่ารักเกณฑ์ห้ามเกิดสี่สอง
อืม
มันสิทำงานบ่ได้มันเกิด
อืมได้การได้การครับผม
เกิดไม่ได้นี่ทำงานยากว่ะ
หนังเดียวเดียว เก็บผักขี้เหล็กแกงเลย ไม่
ใช้เงินอ้อยพร้อมแซ่บ
อหย่าง
เชื้อขี้เหล็ก
แกงใส่นอ้อยบ่
เออเอาเนื้ออ้อยเยอะแล้วต้องเอาเนื้ออ้อยหลายสิบกรัม
บ่แล้วแกง
ยอดมัน
เนื้ออ้อยใส่หนังเว้ยกลางเพื่อนบ่
ใส่ผักขี้เหล็กพร้อมไหม
นี่นะ
อืม ไอ้หยังไอ้หยังไง
เหล็กอ้อยอ้อยอ้อย สิบกว่านอ
โอ้ย
ทุบดี
เสียของทุกแก้วเมื่อวานนี่ว่ะ
ครับ
ๆเบิดแล้ว เจ้า
เอาเรื่องมาแก้วบวงซะ
เจ้าบ้านนี่ เบิดแล้ว กินก็แต่ไข่เบิดละ
อยู่นี่บ่ เจ้าเห็นอยู่บ่
หมดแล้ว
มันก็แบบเนี้ย
เนี่ยก็อยู่ในถุงพริกอยู่หรอก
ไม่ได้หรอกเขาไปละ
<laughs> แก้วบอมหลายปุกแขอยู่เงี้ยม
กินทุกมื้อครับ
โอ้ยบัว
อืม อืม
กินหอมนี่
อืม
มันหอมพอดีอันว่าอันแห้งไหม
อืม
มันกินเสียบเด้ หอมซ้ำนี่
ก็ผม
พอดีกินนะ
มักกับปลาแดกแล้ว จำปลาแดกตอน
บ่
ก็หอม
ปลาแดกก็ว่านะบางทีอื่นดิบนะเหียนมันเลย ไม่ต้องพกหยังหลาย
อืมปลาแดกก็
พริกดิบผงชูรส
หอมอย่าง
พอ
เออแซ่บ
อืม ไม่คำอ่ะ อืม
กินโลบ่มีแก้วอะไร มีหอนแง่มันกินแก้วลงกุมกุน
กินด้วย
อืมจะไปจำเพียง <laughs> อืมนั่น บ่าวพุ่มหมานซุมือครับได้กินซุมือ นะครับ
ทำไม่ต้องหายทางใหญ่
อืม
อีกสามมื้อใช่ นึ่งเขาของเขา
มันแห้งเนาะ
บ่ มันท่านเรื่องนี้เดียวมันเกิน
เมื่อนั้นเป็นตัวยักษ์ของเขา ผมเนี่ย
มันเกินไม่ไร
เนี่ยอัน บ่ค่อยทั้งค่อยใช้เบ็ด ปลาสโนนะ นี่ครับ อยู่กลาง นี่ผู้หนึ่งเนี่ยอยู่มาหยามอย่างบุจะใส่อย่างบุ
มันสีวะ
ใส่ป่าบ่บ่ก็อย่ามาฝุ่นย่างไม่ทางพุ่น
มากับปู
อืมจะหลอบใส่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เป็นใหม่หากับปู อย่างนี้โอ้ยมันหลาย
นี่ค่ะ
มันเอาไปที่อยากหลายอยู่ ปู
นี่ค่ะ
มันหันแล้ว น้องแห
โอ้ แอนบ่
อืม
จะหาสิมั้ยเออ
จะเลี้ยงหมาเอาไม่หายตัวนั้น
โอ้ในการในการครับผม
อ๋อ เนี่ยปิ่งเลย
แนวแซ่บๆ
เสียดายเนื้อไทยอืม
แล้วแอบมึง
โอ้คักคักครับผมมื้อนี้ แซ่บอีหลีเด้อ
นี่วันทำแบบแอะ
โอ้ยขาด
แอะ
ขาดแก้ว
ขาดแก้ว
แอะ แอะแอะอยู่เลยแบบ ปืนเขาหลังโบยังปืนอย่างมือวันหักไม่เนี่ย
เออ
นั่นเปิดเปิดบ่เปิดแก๊สบ่
มาครับผมอยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนครับ
บ่ปืนแก๊สก็เปิดอารมณ์
ครับคืนนี้หลับฝันดีกันทุกคนอยู่ดีไม่แห้งครับสวัสดีครับ
เอาเอา
เปิดอารมณ์มามั้ง